สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ มาพบกับ Daddy Option อีกครั้งนะครับ รอบนี้ก็จะมาแจ้งข่าวจาก CapitalBear นะครับ ถึงการมอบสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ที่มีบัญชีเทรดนะครับสำหรับใครที่อยากได้รับสคริปต์นะครับ แล้วก็อีบุ๊กของ CapitalBear ฟรีๆนะครับ เพียงแค่ทำการเติมเงินขั้นต่ำ 350 บาท หรือประมาณ 10 เหรียญเองนะครับ แล้วก็ส่งหลักฐานนะครับ การเติมเงินไปที่ Line Official Account ของ CapitalBear เท่านั้นนะครับ ก็ Line Official Account นะครับ ก็มีชื่อว่า @capitalbearthai นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีข้อความไว้อยู่ใต้คลิปให้นะครับผม และสำหรับคนที่อยากได้รับสคริปต์กับ e-book ของทาง CapitalBear ฟรีๆนะครับ แต่ยังไม่มีบัญชีเทรด ก็สามารถเปิดบัญชีใหม่ได้นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปอีกเช่นกัน จากนั้นก็ส่งหลักฐานการเติมเงินนะครับ มาที่ Line Official ของ CapitalBear ก็จะได้รับสคริปต์เหมือนกันเลยครับผม ส่วนเนื้อหาของ e-book นะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานแพลตฟอร์มของทาง CapitalBear นั่นเอง รวมถึงมีการแนะนำขั้นตอนต่างๆ เช่น การเปิดบัญชี การฝากเงิน การถอนเงิน รวมไปทั้งการแนะนำการเตรียมพร้อมเบื้องต้นนะครับ ของการที่เราจะมาเป็นเทรดเดอร์ รวมไปถึงมีการแนะนำตัวอย่างวิธีการเทรดพื้นฐาน และก็ตัวอย่างวิธีการเทรดแบบใช้ indicator พื้นฐาน ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียว แถม CapitalBear นะครับ ก็ยังมีสคริปต์ให้มาอีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นตัวช่วยที่น่าสนใจเลยทีเดียว และหลังจากนี้เราก็จะมีการแนะนำนะครับ การติดตั้งและการใช้งานสคริปต์ที่ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเข้าออเดอร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำการติดตั้งสคริปต์นะครับ เริ่มจากเราไปที่ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็เราจะเห็นเมนูสคริปต์อยู่ด้านขวามือสุดนะครับผม จากนั้นเราก็ add script นะครับ เราก็จะเห็นทางขวามือที่มีโค้ดอยู่นะครับ เราก็จะลบออกให้หมดก่อน หลังจากนั้นเราก็จะ Copy จากไฟล์ที่เราได้รับมาจาก CapitalBear นะครับ เป็นไฟล์ Word Copy ทั้งหมดทั้งหน้าเลยนะครับ แล้วก็นำมาวางในสคริปต์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กดบันทึก เราก็จะได้สคริปต์ที่มีชื่อว่า CB Thai Engulfing นะครับผม แล้วจากนั้นเราจะกลับมาที่ตัวชี้วัดอีกครั้งหนึ่งก็เลือกสคริปต์นะครับ แล้วทำการเปิดใช้นะครับ จากนั้นก็ไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับ ก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นสคริปต์โผล่ขึ้นมานะครับ ก็มันก็จะเป็นเห็นว่ามีลูกศรขึ้นมานะครับ ถ้าหน้าต่างไหนไม่มีเราก็จะ add ใหม่นะครับ โดยใช้แบบเดิมนะครับสคริปต์แล้วก็กดใช้ สคริปต์ขึ้นมา ก็จะเห็นลูกศรขึ้นมาเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราเคยเปิดไปแล้วนะครับ แล้วเราเปิด แอดคู่เงินมาใหม่ มันก็จะไม่ต้องทำแล้วนะครับ เงื่อนไขของสคริปต์นี้ครับ ก็จะอยู่ในลักษณะของการ กลืนกินแท่งหน้านะครับ โดยศัพท์มันก็มีอยู่แล้วเนาะว่า engulfing นะครับ ก็เป็นการกลืนกินจากแท่งหน้าแล้วก็ส่งแรงไปต่อนะครับ
แต่เงื่อนไขของมันที่เราจะต้องใช้เนี่ย มันก็ต้องมาจากแนวรับแนวต้าน หรือกลับตัวมาจากแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็ แนวทางซ้ายที่กราฟจะวิ่งไปข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรขวางนะครับผม
ก็ดูจากลักษณะกราฟแล้วน่าจะลงต่อนะครับ แต่เข้าไม่ทัน รอย่อก่อน โอเค เราได้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมกดเข้าไปแล้วนะครับ ที่จริงยังมีเวลาเหลือนะครับ กราฟอาจจะย่อขึ้นไป เห็นไหม ขึ้นไปจริงๆด้วยนะ ถ้าเรากดตรงจุดนี้ก็จะได้เปรียบมากขึ้นนะครับผม แต่เรากดไปแล้วเนาะ ก็ ต้องรอผลอย่างเดียวนะครับ จริงแล้วลักษณะ มันเป็นเทรนลงย่อยเนาะ ก็น่าจะลงต่อนะครับผม อันนี้เราเข้าตามลูกศรนะ แล้วเราก็พิจารณาดูว่ามันเข้าเงื่อนไขของ สคริปต์หรือเปล่าว่าเป็นการกลืนกินมาจากแนวต้านนะครับ อันนี้ก็มาจากแนวต้านย่อยเนาะ ก็เลยอีก10 วินาทีนะครับผม ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับออเดอร์นี้ครับ ตามเงื่อนไขเลย ดูง่ายๆนะครับ เป็นเทรนลงแล้วก็หาเหตุผลเล่นลง จบไปนะครับ 1 ไม้ เราไปหาออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ ก็เราก็จะดูสังเกตที่ลูกศรเกิดก่อนนะครับ แล้วก็พิจารณาดูว่าแท่งที่ลูกศรเกิดเนี่ย เป็นแบบกลืนกินที่ตำแหน่งไหนนะครับ ทางที่ดีเราก็จะเลือก การกลืนกินที่ตำแหน่งที่อยู่ที่ แนวต้านนะครับ หรือแนวรับที่เป็นจุดกลับตัวนะครับผม แล้วก็ กราฟที่จะลงต่อหรือขึ้นไปเนี่ย ก็จะไม่ถูกแนวอะไรขวางไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะดูง่ายหน่อย
อันนี้เราก็จะตีแนวรับแนวต้านไว้นะครับ ดูจะสังเกตว่าแท่งนี้นะครับเกิดลูกศรแล้ว เป็นการกลืนกินแล้วก็ แนวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็พอมีให้ กราฟวิ่งลงไปนะครับ แต่การเข้าออเดอร์เราก็จะรอให้กราฟมันย่อ ขึ้นไปรับแรงข้างบนก่อน เพื่อหาจุดได้เปรียบเนาะ ถ้าเราเข้าออเดอร์ลักษณะนี้เราก็จะได้เปรียบ เดี๋ยวถ้ามีสัญญาณเราก็จะ กดลงนะครับ เราดูว่าจะมีสัญญาณแรงขายไหม มีสัญญาณแรงขายนะครับ เราก็ กดลงเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็น่าจะได้เปรียบอยู่ เพราะว่าเราเห็นสัญญาณอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเราจะเข้าที่จุดเปิดตัวเลย มันก็จะเสียเปรียบหน่อย เพราะว่ากราฟอาจจะ ไม่ลงต่อในทันทีเนาะ อาจจะขึ้นมาย่อก่อน เราก็จะใช้วิธีนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อหาจุดได้เปรียบ โอเค ออเดอร์นี้เราก็ชนะไปนะครับ ลักษณะการเข้าออเดอร์แบบนี้นะครับ เราก็ จะ รอให้กราฟย่อก่อน แล้วก็ หา จุดได้เปรียบที่เข้า อาจจะเข้าที่ปลายไส้ แท่งก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ เพื่อเป็นจุด ที่มันมีแรงส่งแล้วก็ มีสัญญาณที่เราเห็นชัดเจนนะครับผม เรามาดูออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ ลักษณะ ก็เกิดลูกศรแล้วนะครับผม เป็นการกลืนกินด้วยนะครับ แต่ มีเงื่อนไขอยู่อันนึงที่มันไม่ตรงนะครับ ก็คือกราฟ วิ่งไปถึงแนวรับข้างล่างก่อนนะครับ หรือแนวแรงซื้อครับผม ก็อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงเพราะว่า แต่เราก็จะลองเข้าออเดอร์ดูนะครับ ว่ากราฟจะลงไป ตามลูกศรหรือเปล่า นี่จะเห็นว่ากราฟไม่ยอมลงนะครับ ปิด แท่งใหญ่ก็จริงแต่ก็ยังไม่พ้นแนวแรงซื้อข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเข้าออเดอร์ดูว่าจะลงต่อไหม ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ว่า ถ้ากราฟกลับตัวแล้วนะครับผม มีลูกศรแล้วเกิดการกลืนกินนะครับ แต่ แท่งที่กลืนกินเนี่ย วิ่งไปโดนแนวขวางก่อน เราก็ไม่ควรจะเข้าออเดอร์นะครับ ก็เราจะต้องหาที่มีแนวที่ห่างกันอยู่ ดูจากลักษณะแล้ว ออเดอร์นี้น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าไม่น่าจะลงละ โดนผลักกลับจากแนวนะครับผม ไม้นี้เราก็แพ้ไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหาสักอีกออเดอร์หนึ่งนะครับผม ก็ดูว่า แท่งไหนที่เกิดลูกศรแล้ว แล้วก็มาพิจารณาที่แท่งที่เกิดลูกศรว่าเป็นกลืนกินหรือเปล่า กลับตัวผ่านจากแนวต้านหรือแนวรับหรือเปล่านะครับผม ก็ค่อยๆเลือกไปนะฮะ แล้วก็มาพิจารณาที่ แท่งนี้ดู เกิดลูกศรแล้ว กลืนกินแท่งหน้านะครับผม ดูจากลักษณะแล้วกราฟมีแนวโน้มที่จะไปต่อจาก โมเมนตัมข้างหน้านะครับ ที่เป็นการกลับตัวข้างหน้าเนาะลง2แท่ง ทีนี้เราก็จะมาลองตี แนวดูว่า โอเคมันผ่านมาจากแนวต้านนะครับผม เราก็จะรอกราฟย่อนะครับที่ไส้หรือที่เส้นกิจ ถ้ามีสัญญาณเราก็จะเข้า นะฮะตรงที่จุดได้เปรียบนะครับ กราฟลงแรงเลยนะครับ มีแนวโน้มที่จะชนะนะครับ สคริปต์นี้ เป็นตัวช่วยที่ ทำให้เราหาออเดอร์ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า เมื่อเกิดลูกศรปุ๊บ เราก็มาพิจารณาดูที่แท่งว่าเป็นกลืนกิน ที่จุดกลับตัวหรือผ่านแนวต้านมาหรือเปล่า แล้วก็ดูว่า กราฟที่จะไปต่อเนี่ย จะมีแนวขวางไหม ก็เงื่อนไขไม่ค่อยเยอะนะครับ ทำให้ เราเทรดได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ออเดอร์นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเราเข้าที่จุดได้เปรียบด้วยนะครับผม ก็ในที่สุดก็ชนะไปนะครับ ทั้งหมดเราก็ชนะ 3 ไม้แพ้ 1 ไม้ก็คือ เป็นการได้กำไรที่ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม แล้วก็ จะมี แจ้งคำเตือนอยู่นิดนึงนะครับ เรื่อง e-book แล้วก็สคริปต์ ที่ชื่อว่า CapitalBear Thailand Engulfing นะครับ ก็จะอยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องนะครับ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งจะต้องได้รับตรงจาก LINE นะครับผม @capitalbearthai เท่านั้นนะครับ ซึ่งการส่งต่อคัดลอกทำซ้ำไม่ว่าจะฟรีหรือว่าในเชิงพาณิชย์ ก็จะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ ตรงนี้ก็จะให้สิทธิ์ กับคนที่ได้รับ จาก CapitalBear เท่านั้นนะครับ ก็ตามเงื่อนไขก็คือเติมเงินเข้าไป 350 บาทหรือ 10 เหรียญนะครับ แล้วก็ส่งหลักฐานไปที่ Line Official นะครับ ซึ่งจะได้รับโดยตรงจาก แอด Line นะครับ CapitalBear Thai นะครับ นอกจากนี้นะครับ CapitalBear เองก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกและแจกของรางวัลมากมายทุกเดือนเลยนะครับ อย่างเช่น CapitalBear Trade to Win นะครับ แล้วก็ล่าสุดเราก็มีสื่อการสอนอย่าง e-book แล้วก็มีสคริปต์แจกให้ด้วย ก็สามารถนำไปใช้ในการทำกำไร เรียกว่าเทรดเดอร์คนไหนที่เปิดบัญชีกับ CapitalBear นะครับ ก็คุ้มมากๆเลยทีเดียว CapitalBear ก็เป็นโบรกที่ใจดีเลยนะครับผมใส่ใจเทรดเดอร์ไทยมากๆสำหรับใครที่อยากเปิดบัญชีนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็จะวางทิ้งไว้ให้ เปิดบัญชีก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก สำหรับการลงทุนนะครับ ก็ขอให้ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับ แล้วก็ช่องทางการรับสคริปต์แล้วก็อีบุ๊กอีกทีนะครับ จะต้องมาจาก Line Official ของ CapitalBear เท่านั้นนะครับ ชื่อว่า @capitalbearthai นะครับ ก็ขอจบการรีวิวทั้งสคริปต์นะครับ ทั้งอีบุ๊กเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีครับ